ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเปิดฉากยิงกันตั้งแต่ตีสี่ของวันซึ่งอัปเดตตอนนี้เกิดการประทะกันอย่างหนักในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับและทางกองทัพบ,บกของไทยเองก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือดระาุมากกว่าวันแรกซึ่งทหารไทยเราก็ยังถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามารถยึดรถถังของขอเขมรได้เป็นจํานวน6คันยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าทหารขเขมรเองก็วิ่ง ทิ้งรถถังซึ่งเป็นการประทะกันกับทหารพรานที่ 26. ของไทยเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดและความได้เปรียบเนี่ยยังอยู่ที่ไทยนะอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ามีเป้าหมายก็คือทําลายฐานทัพที่มั่นของคามรให้ได้มากที่สุดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรามาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับหลังจาก ล่าสุดเราก็อัปเดตไป1คลิป1เรื่องกับกรณีทั่วโลกเนี่ย ออกมาเข้าข้างไทยเราเป็นจํานวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นชาติในอาหรับหรือว่าชาติในอาเซียนต่างก็บอกว่าคขามรเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามโดยเฉพาะฮุนเซนนะครับที่มีการบัญชาแนวรบด้วยตัวเองซึ่งทําร้ายพลเรือนประชาชนของไทยเราเป็นจํานวนมากโดยล่าสุดตอนนี้ครับจุดพิกัดที่เดือดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นช่องบกกับเขาพระวิหารโดยดานคขมรเองก็ใช้ปืนใหญ่จรวด b m 2 1นะครับที่เขาเหมือนเป็นอาวุธหลักแหละถล่ม ไทยเข้ายึดเนิน469แล้วก็ใช้ปืนใหญ่ปืนโคระดมยิงไทยระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน408ซึ่งถือว่าเป็นเนินที่ยังไม่ได้สําคัญมากเท่าไหร่นะครับทหารขมรก็เข้ายึดเนิน469ได้สําเร็จนะแต่ว่าในส่วนของเนิน408ไทยระเวงก็ตึงกําลังอย่างแน่นหนาครับเรียกว่ายังแข็งแกร่งโดยใช้ปืนใหญ่ถลม่มช่องบอกเนินโนเนมที่ด่านขมรนเนี่ยเข้ามายึดและไทยระเวงก็ปกป้องพื้นที่นี้ได้สําเร็จนะครับในพื้นที่กษัตริย์ศึกและก็กงจากซึ่งรถถังสกอร์เปียนเนี่ยได้รับใช้ชาติอี ีกครั้งหนึ่งครับก็มีการปกป้องปราสาทตามเมืองทมและไทยเองก็อัดต่อนะครับยึดภูมะเขือไล่ฐานคมรเนี่ยออกจากฐานที่มั่นทันทีโดยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปครับคือมีการโจมตีกันตั้งแต่เวลาตีสี่ครึง่งฐานกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากยิงฐานไทยอย่างดุเดือดในรอบพื้นที่ กับแนวรบปราสาทพะวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สําคัญเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดตรงนั้นได้เรายึดแนวรบตรงนั้นได้เนี่ยมันจะกลายเป็นความได้เปรียบของไทยเราเพราะอยู่สูงกว่าซึ่งถ้าเกิดทานเขมรอยากจะบุกยึดคืนบุกโจมตีไทยเราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมา ซึ่งตอนนี้รูปแบบการรบของฐานกัมบูชาเองครับก็มีการประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กษัตริย์ศึกซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่21ต่อมาครับบริเวณพ,พื้นที่กกงจากรวมทหารราบเฉพาะกิจและก็กองรับพที่2นั้นได้นาการยิงฉากจากฝ่ายแนวของทหารไทยเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากฐานกัมบูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่จากนั้นเวลาตีสี่ห้าสิบครับหน่วยเฉพาะกิจของทหารพลานที่26ก็มีการตรวจสอบยานพาหนะซึ่งก็คาดว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมบูชาจอดเรียงหน้ากระดา จำนวน6คันบริเวณพิกัดที่บอกไม่ได้ซึ่งจะตรงข้ามกับช่องปลดต่างกลายเป็นว่ายิงกันเพียงแค่20นาทีครับทหารคามเมนเองเขาก็วิ่งป่าราบทิ้งรถถังจำนวน6คันเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วมันก็ถือว่าเป็นแต้มต่อของไทยเราที่สามารถยึดได้แบบนี้อาวุธหนักของคามเมนก็ลดระดับลงไปอีกแล้วหลังจากนั้นครับเวลาตีสี่ห้นาทีครับบริเวณพื้นที่กษัตริย์ทหารไทยและก็ทหารคามเมนเองก็มีการประจําแนวประจันหน้ากันต่อมาในเวลาตีห้าสครับบริเวณ เป็นพื้นที่สูรูปากกล้วยฐานกบ,บูชาเนี่ยเปิดฉากยิงส่วนไทยเราก็ใช้รถถังเบาสกอร์เปียนยิงซับพอร์ตอยู่ตลอดบริเวณข้างปราสาทต,ตาเมืองทมส่วนในบริเวณช่องบกเองครับก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ยิงซับพอร์ตจากนั้นฝั่งไทยของเราเองก็มีการขอสนับสนุนจากปืนใหญ่ยิงลงหลังเนินโนเนมและก็ยิงทำลายที่ตั้งรถถังพื้นที่ตรงข้ามช่องบกก็เรียกว่ากำลังฝ่ายไทยเราเองครับเริ่มที่จะเข้าตีปกป้อง,องภูมิคุ้มได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ าการกบูชานี่ย ถึงแม้ว่าจะเข้ายึดเนิน469ได้เนี่ยด้วยการใช้ปืนใหญ่และก็ปืนคอทางที่ใต้ของบริเวณช่องบกรวมไปถึงระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน408โดยใช้ BM 21จากอำเภอจอมกระสานะครับก็ระดมยิงไปทางซัมแต่โดยดานไทยของเราเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ขนาด155ม mm ิลลิเมตรและสนับสนุนการต่อต้านปืนใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยตามในชายแดนตลอดทั้งแนวเลยนะทั้ง4จังหวัดทั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกดอุบลและก็สุรินทร์เรียกว่ายังดุเดือดอย่างต่อเนื่องนะครับคำ เมียนก็พยายามประชิดแนวชายแดนไทยเราก็พยายามจะยึดฐานที่มั่นเป็นพื้นที่ตั้งสําคัญเพื่อชิงความได้เปรียบก่อนช่องบอกตอนนี้เนี่ยมีการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ BM21 แต่ว่าปืนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่หวังผลได้สามารถยิงได้ระยะถึง40กิโลเมตรนะครับในปืนีซัมเตะทหารรากของเราและก็รถถังเนี่ยตอบโต้กําลังจะยึดพื้นที่คืนอย่างที่ผมบอกไปครับ ในโซนที่ดูเดือดที่สุดเนี่ยก็คงเป็นโซนเขาพระวิหารกับโซนช่องบกนะที่เขมรพยายามจะยึดชิงความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมส่วนปราสาทต,ตาควายกัมพูชาก็เพิ่มกําลังขึ้นมาเป็นจํานวนมากครับหรือว่าปราสาทต,ตาเมืองทมไทยเราก็วางกําลังส่วนกัมพูชาเนี่ยพยายามเข้าตีโดยยอดล่าสุดเฉพาะในวันนี้ครับปรากฏว่ากัมพูชาเองน็อกไปทั้งหมดเนี่ย24รายด้วยกัน โอ้โหเยอะมากนะครับซึ่งก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่2ครับมีการเปิดเผยว่าความเสียหายหลังจากที่สู้รบกัน1วันเต็มๆกลายเป็นว่า ทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาครับโดนปืนใหญ่ไทยเราโจมตีเนี่ยตรงข้ามช่องบกนะซึ่งมีการทําลายปืนคอ100จํานวน3กระบอกและทหานกัมพูชาเองก็เสียชีวิตไปดังสิ้น24รายโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับแต่ก็ขอไว้อะไรให้กับทหารกล้าของไทยเราทุกนายด้วยนะที่กล้าเสียสละในการรบกับคเขมรนในครั้งนี้ก็เรียกว่าความได้เปรียบของไทยเรานั้นคือการใช้ปืนใหญ่ m 1 9 8 Howitzer โฮอร์ ยิงสน,สนับสนุนข้ามพื้นที่ช่องบกเพื่อโจมตีฐานปืนคอของฐานกัมพูชานะครับเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจํานวนมากและก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วครับว่าพื้นใหญ่อัตาจรล้อ,อยางของไทยเราขนาดลำกล้อง155ม mm, ิมได้เข้าพื้นที่กำหนดเป้าหมายและทำลายระบบยิงจรวดหลายลำกล้องหรือว่า B.M.21 ของเขมรซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอจอมกระสานประเทศกัมพูชาเองนะครับ โดยก็มีวงในจากสื่อหลายสันกักออกมาบอกว่าไทยเรายิงตอบโต้ไปแล้วกลายเป็นเครื่องยิง BM21 ของของเขมรที่ยิงใส่ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ยถูกทำลายไปแล้วถึง12เครื่องด้วยกันแม่แบบนี้มันสะใจสุดๆนะครับปืนใหญ่อัตราจรล้อยางเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุด มากกว่า40กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีอัตราการยิง6นัดต่อนาทีผลิตในประเทศไทยเราครับซึ่งก็มีความร่วมมือจากประเทศอิสราเอลเจ้าพ่อเจ้าแม่สงครามได้ดําเนินการผลิตปืนใหญ่อัตราจรล้อยางให้กับไทยเราด้วยเรียกว่าการผลิตดังกล่าวเนี่ยถือเป็นความสําเร็จที่สําคัญของกองทัพไทยเลยในด้านการพึ่งพาตนเองและก็ด้านยุทโธป,ปกรณ์จากการขยายสายการผลิตอย่างต่อเนื่องนี่เป็นเรื่องราวอัปเดตกับเหตุพบน้าของไทยเรา ในบดิีแนวชายแดนระหว่างการตอบโต้ขมรที่บุกยิงไทยเราโกรธซึ่งตอนนี้ครับกองทัพไทยของเราเองก็มีการประนามฮุนเซนว่าเป็นอาชญากรสงครามนะที่บัญชาการรบโจมตีพลเรือนสังหารคนไทยบริสุทธิ์และก็ขอประนามอย่างรุนแรงต่อการใช้อาวุธยิงระยะไกลโจมตีเป้าหมายพลเดือนอย่างต่อเนื่องของกองทัพขมรนะครับโดยก็มีหลักฐานที่มีอยู่เชื่อได้ว่า รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะนําโดยฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอันน่าสะเทือนใจเหล่านี้โดยการการะทําดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์และไร้การเยแสต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนฐานไทยเราเองไม่ได้มีเป้าหมายการสังหารพลเรือนนะแต่ต้องการทําลายฐานที่มั่นที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของขมรและตอนนี้ข่าวมันก็ออกมาเยอะมากนะครับว่าไทยเราไปยึดปราสาทเขาพระวิหารจริงๆแล้วไม่ใช่ แบบนั้นนะครับก็มีการออกมา,ถาแถลงชัดเจนว่าไทยเราไม่มีเป้าหมายที่จะยึดประสาทเขาพระวิหารคืนแต่ต้องปกป้องแผ่นดินไทยในแนวรบเขาพระวิหารเพียงเท่านั้นจากการลุกดานของดหานคำเหน,นครับและยึดหลักกติกาสากลแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่อากแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนะี่ยอยากจะให้เป็นจริงตามกระแสะข่าวที่มีการลือออกมา แต่ก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดการสรุปครั้งนี้ทหารไทยเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารนะครับอาจจะทาให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเอาไปโจมตีได้ว่าไทยเราจะยึดปราสาทนี้ซึ่งในการสู้รบในแนวเขาพระวิหารเนี่ยมันสําคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยของไทยเราทั้ง ภูมะเขือโดนตวนสัตต์โสมและก็ผาโมอีแดงส่วนวัดแก้วสิขาคีรีสวาที่เชิงปราสาทขาาพวิหารน,นั้นเคยเป็นของไทยมาก่อนในปี2554ที่ขมรจับตัวทหารพานไทยเราไปบนวัด แล้วยึดวัดแก้วเบสิทซึ่งการสู้รบครั้งนี้ไทยเราก็ยึดวัดแก้วคืนแล้วแต่ว่ายึดเป็นฐานที่มั่นในแนวรบนะครับไม่ได้ยึดเป็นของไทยร้อเอร์เซ็โดยเป็นยุทธศาสตร์สําคัญมากก็เลยทาให้ตอนนี้คณะรัฐมนตรีความมั่นคง UN เนเนี่ยมีการเรียกประชุมฉุกเฉินครับกับสถานการณ์ประทะระหว่างไทยกับเขมรซึ่งเกิดขึ้นจากการร้องของซึ่งเกิดขึ้นจากการเรียกร้องของนายกคุณมาเน็ตของกัมพูชาโดยจะมีการประชุมกันในวันนี้ถ้าเกิดตามเวลาในประเทศไทยเราก็ ประมาณตีสองโดยจะประชุมกันในวันนี้นะครับตามเวลาในประเทศไทยก็ประมาณตีสอของวันซึ่งก็ถือว่าไร้พรานีจริงๆนะครับกลา้าได้จะโจ,จมตีไทยเราก่อนแต่สุดท้ายแล้วเหมือนจะไม่สู้นะครับไปเรียกร้อง UN ไปฟ้องสหประชาชาติต่างๆนานาแต่ก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้เนี่ยในหลายสื่อหลายประเทศเขารู้หมดแล้วว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเปิดสงครามเริ่มยิงก่อนนะครับและก็ทําให้ประชาชนคนไทยได้รับบาดเจ็บเป็นจํานวนมากอย่างสื่อของประเทศอังกฤษเองครับก็มีการ บอกว่ากัมพูชาเริ่มสงครามแล้วก็ยิงกอดสื่อจีนก็บอกว่าเหมือนกันนะกัมพูชาเนี่ยยิงกอดในสงครามเปิดไฟสงครามก่อนเนี่ยส่งบลให้พลเรือนไทยบาดเจ็บเป็นจานวนมากหรือว่าจะเป็นไต้หวันพม่ารัสเซียเยอรมนีฟิลิปปินญี่ปุ่นอารับลาวเกาหลีใต้หรือว่าสวีเดนก็มีการประนามชาวกัมพูชาเหมือนกันสาหรับการโจมตีพลเรือนหรือว่าโรงพยาบาลส่วนเกาหลีเนี่ย โอ้โหเรียกว่าอยากจะมารบกับไทยเราใจจะขาดนะครับเพราะเหมือนเขาไม่ลืมบุญคุณที่ไทยเราไปช่วยรบในสงครามเกาหลีส่งทหารไปส่งสับเบียงไปคือช่วยเหลือทุกอย่างงานนี้ผมคิดว่าขามเมน,น่าจะเละนะครับถ้าเกิดยดืดเยดอไปมากกว่านี้เราอาจจะใช้กริปเพนเข้าบินรบที่อันตรายมากกว่า F16 ซึ่งยังไงก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรา ต้องบอกได้เลยว่าเป็นการรบที่ยากสําหรับทหารไทยนะครับเพราะคเขมรนใช้พลเรือนของตัวเองเนี่ยเป็นโลกกาบัง ไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้อง B.M 21หรือว่า I.M 7 0เนี่ยไปวางในบ้านคนไปวางในชุมชนเพื่อที่จะป้องกันทหารไทยเราเนี่ยระดมยิงปิดเกมก็เลยส่งผลให้เราใช้ S. 1 6ในการโจมตีเพื่อที่จะได้ความแม่นยำได้ตรงเป้าหมาย100%เรียกว่าต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับซึ่งสำหรับผมเองก็จะพยายามอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้แน่นอนว่าที่ผมอัปเดตออกมาเนี่ยเป็นข่าวจริง100%เป็นข้อมูลจริงที่ เชื่อถือได้100%เปอร์เซนต์และหากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้อัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกด like, ไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยและก็อย่าลืมส่งกำลับบงใจแรงใจให้กับตาแนวหน้าทุกนายด้วยรวมถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้แนวชายแดนส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเดตดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย